สวัสดีค่ะ วันนี้ MameawJa นะคะ พามาทำปลาทูผัดพริกแห้งกันค่ะ เครื่องปรุงนะคะก็มีพริกแห้งกระเทียม น้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำปลา ต้นหอม น้ำมันหอย แล้วก็ปลาทู ปลาทูนะคะจะใช้เป็นปลาทูทอดก็ได้ หรือว่าถ้าจะซื้อเป็นปลาทูนึ่งเรามาทอดอีกทีก็ได้ แต่วันนี้ MameawJa นะคะใช้เป็นปลาทูนึ่งเลย ประหยัดน้ำมันค่ะ จากนั้นนะคะตั้งกระทะให้ร้อน ใส่พริกกับกระเทียมผัดจนสุกจนหอมเลยค่ะ เมื่อพริกแห้งกับกระเทียมสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาทูลงไปผัดค่ะ ค่อยๆผัดนะคะ ไม่งั้นตัวเนื้อปลาทูจะเละค่ะเติมเครื่องปรุงรสลงไปนะคะ เป็นน้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมันหอย แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ จากนั้นคนจนส่วนผสมละลาย แล้วก็เข้ากันดีกับตัวเนื้อปลาทูค่ะเมื่อทุกอย่างเข้าที่แล้วนะคะ ชิมรสตามใจชอบ สำหรับเรานะคะจะออกเค็มๆหวานๆค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะเติมต้นหอมลงไปเพิ่มสีสัน ผัดจนต้นหอมสุกค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ